สวัสดีครับ ผมชื่อนายปฎิพัทธ์ ยอดเงิน รหัสนักศึกษา 111 สาขาพละศึกษา วันนี้ผมจะมาทำความรู้จักกีฬาฟุตบอล และประวัติความเป็นมาของกีฬาฟุตบอลครับ ประวัติความเป็นมาของฟุตบอลโลก จุดเริ่มต้นของกีฬาฟุตบอลไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าต้นกำเนิดมาจากที่ใดกันแน่ เพราะแต่ละชาติต่างออกมายืนยันว่าประเทศของตนเองเป็นประเทศต้นกำเนิด เช่น อิตาลี ฝรั่งเศส ก็มีการเล่นซูเลอร์หรือจิโอโคเดล คาซิโอ ซึ่งมีกติกาคล้ายกับฟุตบอลเป็นต้น อย่างไรก็ตาม จุดเริ่มต้นของฟุตบอลก็มีหลักฐานอย่างเป็นทางการ เริ่มตั้งแต่ปี พ.ศ. 2406 ที่ประเทศอังกฤษ มีการจัดตั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษในปีนั้น และเริ่มมีการแข่งขันฟุตบอลลีกเป็นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2431 และเริ่มมีการแข่งขันระหว่างประเทศครั้งแรกในปี พ.ศ. 2432 ในปี พ.ศ. 2447 เริ่มก่อตั้งสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าขึ้น และมีการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี พ.ศ. 2473 ที่ประเทศอุรุกวัย กติกาการเล่นฟุตบอล เวลาในการแข่งขัน การแข่งขันแบ่งออกเป็นสองครึ่ง ครึ่งละ 45 นาที โดยทั้งสองฝ่ายมีหน้าที่ยิงประตูฝั่งตรงข้ามให้ได้มากกว่า ทั้งนี้หากเสมอกันในเวลาแข่งขัน ก็จะต่อเวลาเพิ่มอีกครึ่งละ 15 นาที รวมเป็นครึ่งละ 30 นาที แต่ถ้าหากผู้ตัดสินชนะไม่ได้ ก็จะดวลจุดโทษตัดสินฝั่งละ 5 ลูก ซึ่งถ้าหากตัดสินไม่ได้อีกก็จะยิงทีละ 1 ต่อ 1 คือหากใครยิงพลาดและอีกฝ่ายยิงได้ก็จบเกมทันที อย่างไรก็ตามเมื่อยิงครบ 11 คนแล้ว ตัดสินผู้ชนะไม่ได้ก็จะวนกลับมายิงใหม่ที่คนแรกไปเรื่อยๆ การผิดกติกาก็มีการที่ไม่ให้ผู้รักษาประตูใช้มือ หรือพยายามขัดขวางการเล่นของฝั่งตรงข้าม เช่น ชน กระแทก ผู้เล่นที่มีบอลก็คือว่าเป็นการฟาวล์ แต่ฝ่ายที่ถูกทำฟาวล์ก็จะได้ลูกตั้งเตะ แต่ถ้าฝ่ายบุกถูกทำฟาวล์ในเขตโทษของฝ่ายรับก็จะเป็นลูกโทษทันที ที่ฝ่ายบุกจะได้โอกาสยิงแบบ 1 ต่อ 1 กับผู้รักษาประตู กรณีที่ลูกฟุตบอลออกข้าง ฝ่ายที่ไม่ได้ทำให้ออกข้างจะเป็นฝ่ายได้ทุ่ม ส่วนกรณีบอลออกหลัง ถ้าเป็นฝ่ายเจ้าของแดนทำออกหลังเองจะเป็นฝ่ายเตะมุม แต่ถ้าฝ่ายบุกที่ทำออกจะเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูครับ ใบเหลืองใบแดงจะแจกต่อเมื่อมีผู้เล่นทำผิดกติกาในลักษณะที่รุนแรงหรือถ่วงเวลา ผู้ตัดสินก็จะให้ใบเหลืองแก่คนที่ผิดกติกา ส่วนใบแดงผู้ตัดสินจะให้ต่อเมื่อมีการทำฟาวล์ที่รุนแรง เช่น ทำให้ประตูได้รับบาดเจ็บหนักหรือเล่นอันตรายอย่างการเปิดปุ่มสตาร์ทไปที่ขาของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้การให้ใบแดงจะมีกรณีหนึ่งคือการทำฟาวล์แบบไม่รุนแรง แต่ฟาวล์ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามกำลังทำประตูได้ ก็จะได้รับใบแดงเช่นกัน การล้ำหน้าคือการจ่ายบอลไปยังผู้เล่นที่ยืนอยู่สูงกว่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามในระดับเส้นรองรับสุดท้าย กีฬาฟุตบอลในประเทศไทย สำหรับกีฬาฟุตบอลในประเทศไทยเริ่มเข้ามาในยุคพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 โดยมีเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนำเข้ามาจากการไปเรียนที่ต่างประเทศ ซึ่งในพ.ศ. 2443 มีการแข่งขันฟุตบอลเป็นครั้งแรก ระหว่างทีมชุดบางกอกกับชุดกรมศึกษาธิการที่สนามหลวง ปรากฏว่าเสมอกัน 2-2 ต่อมาในยุคสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระองค์ทรงสนใจกีฬาฟุตบอลอย่างมาก มีทีมฟุตบอลส่วนพระองค์คือทีมเสือป่า เพราะมีการเผยแพร่ข่าวสารการเล่นเกี่ยวกับฟุตบอลอย่างแพร่หลาย นอกจากนี้สมาคมฟุตบอลแห่งสยามถูกก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2549 อีกด้วย สนามกีฬาฟุตบอล สนามฟุตบอลไม่ได้มีการกำหนดไว้แบบตรงๆ เนื่องจากในพื้นที่แต่ละสนามอาจมีพื้นที่ไม่เท่ากัน แต่ได้มีการกำหนดด้านยาวกว้างประมาณ 100 ถึง 130 หลา ส่วนด้านกว้างกว้างประมาณ 50 ถึง 100 หลา โดยแบ่งเขตออกเป็นสองฝั่งอย่างละเท่าๆกัน มีประตูกว้าง 8 หลา สูง 8 ฟุต มีเขตโทษซึ่งนับห่างจากโกลห่าง 18 หลา ส่วนพื้นสนามฟุตบอลใช้หญ้าแท้หรือหญ้าเทียมก็ได้ จำนวนผู้เล่นฟุตบอลมีจำนวนฝั่งละ 11 คน โดยที่ผู้รักษาประตู 1 คนมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามยิงประตูได้ ลูกฟุตบอลมีลักษณะเป็นทรงกลม ขนาดเส้นรอบวงไม่เกิน 27 ถึง 28 นิ้ว และน้ำหนัก 400 ถึง 450 กรัม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ